สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิว
ลูกอะไรเอ่ยเหลืองๆกลมๆมันชื่อว่า อะไรพี่พิมพ์
สปองบ๊อบ
SpongeBob นะทุกคน SpongeBob มันชื่อ SpongeBob เราได้มาจากไหนเอ่ยไอ้ลูกๆสีเหลืองสองลูกเนี่ย
มิเนโซ
เราได้มาจากมินิโซ ซึ่งเขาลด 50% กันอยู่ทางร้านตอนนี้นะเพื่อนๆเราก็เลยเอ๊ะมันน่ารักดีลูกมันใหญ่แล้วข้างในมันจะ ใหญ่เหมือนกันหรือเปล่าเราก็เลยซื้อมารีวิวเราเรียกลูกบอลนี้ว่าอะไรนะ
สปองบ๊อบ
อ๋อแล้วก็ลูกบอลสุ่มอันนี้ลูกบอลสุ่มเราเรียก
นี่มันก็จะมีลูกให้
เราเรียกลูกบอลสุ่มนี่เพื่อนๆมันก็จะมี
เอาว่าจะเอา
มันมีหลายแบบนะ
แบบมีหลายแบบสี่แบบ
มันมีหลายแบบสี่แบบประมาณสี่แบบ อ่ะเรามาแกะกันเลยดีกว่าว่าข้างในมันจะ
ต้องอะไร
เป็นยังไงเอ่ยเผื่อใครเผื่อเพื่อนๆสนใจแล้วอยากไปซื้ออ๋อตอนแรกเราต้องเป่ายิงฉุบก่อนว่าใครคนชนะ
ได้
เราจะให้เลือกก่อน มีหลอกมีหลอกมีหลอกสับขาหลอกกันนิดนึง เดี๋ยวเราเป่ายิงฉุบกันเลยว่าใครจะได้เลือกก่อนยันยิงเยาปักกระเป๋ายิงฉุบ
ยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
โอ้พี่พิมพ์ชนะนะเพื่อนๆไม่เป็นไรเอาพี่พิมพ์เลือกก่อน น้องหัวเราะน้องหัวเราะโอเคเลือกเลย
หยิบอันนั้นเลยใช่ไหม
ใช่เลือกอันไหนก็หยิบอันนั้นเลยเพราะมันมีแค่สองลูก
ห้ามยกแบบนี้ใช่ไหมห้ามใช่ไหม
หยิบไปเลย น้องพิงค์ลูกไหนโอเค ตามนั้นนะเพื่อนๆ มาแกะกันเลยเดี๋ยวเราแกะของคนที่ชนะก่อนแล้วกันนะ อ้าวแกะเลยพี่ชนะก็เลยให้พี่แกะ
นี่เขาจะมีรอยปะให้เขียนให้แกะตรงนี้อยู่รอยปะ
รอยประนะเพื่อนๆ
ก็ฉีกไปเลยคล้ายๆซิปอะ
เอาเราแกะพร้อมกันเลยดีกว่าเนาะเพราะงั้นน้องพิงค์ไม่ไหวแล้วเพื่อนๆเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
นี่แกะออกมาแล้ว
อ๋อนี่
อันนี้ตัวถุงมัน มาดูกันว่าจะได้ตัวอะไร
ฮ่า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  ตาตาตา
ต้องให้มันดู
นี่ มันแกะอย่างนี้นะเพื่อนๆ
ปืบออกมาเลยปืบปืบปืบแม่ปืบ
ปื๊บออกมาแล้วปื๊บโอ้โหน้องไม่รอช้า
โอ้
<laughs> น้องฉีกสนุกเลย <laughs> คือน้องแบบน้องลุ้นมากเลยเพื่อนๆน้องรอจะรีวิวให้เพื่อนๆดูมาหลายวันแล้วแหละ แต่ว่าพอดีว่าเรายังไม่ว่างเนาะก็เลยวันนี้แบบ วันนี้เราว่างแล้วมาดูกันเลย มาอ๋อมันมีอีกชั้นหนึ่งมันมีอีกชั้นหนึ่งเพื่อนๆใจเย็นนะ ออกแล้ว แต่ โอ้หุ้มอย่างหนาแน่น เอาละเอาละช่วงเวลาถลกหนัง <laughs> ช่วงเวลาถลกหนังอุ้ยอุ้ยแล้วมันเป็นเหมือนลูกโลกเลยอะแกะยังไงนะมันแกะยังไงเนี่ย
ว้าย ต้องทำอย่างนี้ก่อน
เดี๋ยวเราเวียงก่อนเราเวียงก่อน
มันต้องทำอย่างนี้เหรอ
จริงเหรอ
เสร็จแล้ว
มาเดี๋ยวเราเก็บ
ต้องหมุน
เก็บขยะก่อนขยะอุ้ยดูสิมันแกะยังไง
อย่างนี้เหรอ หมุน
อุ้ยบีบตรงนี้มันมีที่บีบค่ะพี่พิมพ์กดลงไปลูก กดลงไปเลยค่ะ แม่เปิดให้นี่นะเพื่อนๆมันจะมีตรงนี้ เห็นไหมแล้วก็กดลงไปแล้วมันก็จะออกมาเอง
อ๋อหุ้ย
ว้าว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 ดูนี่ของเราลายไหนนะ โอ้นี่ มันเป็นเหมือนเลโก้อ่ะเพื่อนๆมันจะมีให้ต่อ
ว้า ว โอ้ ว้าวของชอบแม่หนูได้ตัวที่อยากได้
ว้าวพี่พิมพ์โอ้
แม่หนูได้ตัวที่อยากได้
นี่ก่อนน้องพิง
อ้าว
ไ
ตัวนี้ได้ตัวนี้
อุ้ยของน้องพิงเป็นเรือ เดี๋ยวนี้ของน้องพิงคือแบบไหนนะพี่พิมพ์
แม่ หนูอยากได้ตัวหนูได้เฮลิคอปเตอร์หนูได้ตัวสีฟ้า
ของน้องพิงเป็นเรือ อ๋อเรือตัวนี้นะเพื่อนๆเห็นไหมมันมีเรือ
หนูได้ตัวนี้แม่
เนี่ยมันมีเรือ
หนูได้เรือดำน้ำแม่ไล่เรือดำน้ำแม่แล้วมัน
อ๋อพี่พิมพ์ได้เรือดำน้ำ
ประกอบยังไงอ่ะ
แล้วมันประกอบยังไงล่ะเพื่อนๆแกะมาแล้ว
นี่มันมีเบอร์ชัวร์ให้หรือเปล่า
นะเพื่อนๆมันประกอบยังไงอ่ะ
เฮ้ยแม่มันมีสติกเกอร์ให้ด้วยนี่สติกเกอร์ไว้ติด
อ๋อโอ
อันนี้
้ ใช่ไหมโอ้จริงด้วยเพื่อนๆนี่นะมันเป็นสติกเกอร์นะ
เขามีเบอร์ชัวร์ให้ แม่นี่เบอร์ชัวร์เบอร์ชัวร์
นี่ของน้องพิงตืดๆ
แม่มันมีส่วนประกอบสองอัน
อ๋ออันนี้ก็คือวิธีประกอบ
ใช่วิธีประกอบ
โอ้เรากลับหัวกลับหาง
สอง
นี่วิธีประกอบนะเพื่อนๆ
ที่มันประกอบมันทำแบบนี้
แม่พูดว่าของเล่นแบบนี้ก็ดีนะ
วิง่ายอยู่นะ
มันเหมือน ฝึ
มันทำยาก
ก ใช่ฝึกให้ฝึกสมาธิแล้วก็ช่างสังเกตดูว่าอันไหนต่อกันอันไหนแบบยังไง ช่วยเรื่องความคิดโอเค มาลุยกันเลย Let's go! มาอันดับแรก เรามาแกะกันก่อน ไอ้ลูกนี้ไว้ก่อนลูกนี้ไว้ก่อน มันน่าจะตั้งโชว์แบบนี้นะเพื่อนๆอ๋อไม่ใช่น้องบอก
ไม่ใช่
มันต้องอยู่อย่างเงี้ย
มันไม่ใช่มันต้องตั้งตรงพื้นนี้
อ๋อต่อก่อนเราต่อก่อนแต่ที่จริงอ่ะมันเป็นรูปสำหรับเอาตั้งโชว์
แต่ว่าเนี่ย แม่เนี่ย
ใช่เพื่อนๆดูด้วยเพื่อนๆดูด้วยมันจะต้อง
ตั้งโชว์แบบนี้
มันจะตั้งโชว์บนนี้นะเพื่อนๆนี่
บน วะ ได้แล้ว
ตรงนี้คือฐานมันสำหรับ ตั้งโชว์ แล้วอีกอันหนึ่งอ่ะเพื่อนๆอันนี้คืออะไรอ่ะ
ไว้ปิด
พอเราตั้งโชว์แล้วอ่ะ อันนี้จะอยู่ส่วนไหนอ่ะ อ๋อเราก็วางสวยๆโอ้ไรมาเพื่อนๆเริ่มกันเลย
มาเริ่มเอาออกมาข้างนอกก่อน
อันดับแรกเราแกะก่อน โอเคพิมเราใส่ตัวแกะก่อน นี่นะเพื่อนๆเพื่อไม่ให้หายนะ เราก็จะแกะไว้ในนี้ก่อนนะ
แม่สิ
เอาพี่พิมพ์ไง โอเคเราจะเก็บสติกเกอร์ไว้ก่อน
แล้วเรือ
เรือ มาดู boat ของน้ำพิงกัน boat
ตัวนี้
โอ
หนูชอบตัวสีพอ้ดีเลย
ใช่
อุ้ยอันนี้อะไรเรือดำน้ำเรือดำน้ำแม่เรือดำน้ำหนู
โอ้ของพี่พิมเรือดำน้ำ
ชอบตัว หนูอะ
เรือดำน้ำหรือเรือโจรสลัด
เรือดำน้ำ
อ๋อเรือดำน้ำนะ
เนี่ยแม่เนี่ยเรือดำน้ำ
โอเค ไม่ใช่เรือโจรสลัดนะเดี๋ยวจะมาปล้นเรานะเพื่อนๆโอ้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 เราใส่ในนี้ไว้ก่อนนะกันหายนะทุกคนกันหาย
เรือดำน้ำเรือดำน้ำ
โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีกันก่อน
เฮ้ยนี่แกะยาก
ไหนมา
แกะยาก
ของพี่พิมพ์ อย่างนี้เลยเพื่อนๆป้าบมีรอยฉีก
ของเรือดำน้ำ
ไปเลยโอ้ของพี่พิมพ์เศษเล็กๆเยอะอยู่นะเศษโอ้ยังมีแบบใสๆ
นี่ได้ตัวขยับได้ แม่ดูสิ อ๋ออันนี้ตัวกำลังคอ
อ๋อแขนขยับได้น้องบอกว่าตัวเนี้ย แขนมันขยับได้นะเพื่อนๆโบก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 โอเค แขนมันขยับได้
ใส่ตาไหม
โอเคเรามาดูตัวอย่างกันเลย
เดี๋ยวเราจะเริ่มประกอบใกล้เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะครับ
โอเค
เดี๋ยวเรากลับมาดูหน่อยนะครับตอนนี้เดี๋ยวเรากลับมาดูนิดนึงครับว่าไปถึงไหนกันแล้วครับของพี่พิมพ์ อ๋อของน้องพิงค์ต่อตัวเนยเนาะตัวเนยเสร็จละ
ตัวสี
ตัวชีสตัวชีสตัวชีสนะครับไม่ใช่ตัวชีสโอเคตัวชีสนะครับแต่ละคนขมักเขม้นกันมากสังเกตดูพี่พิมพ์ครับหัวยุ่ง
สี
หน้าดำคล้ำเครียดเพื่อนๆหน้าดำคล้ำเครียด
แต่ใกล้เสร็จแล้วของพี่พิมพ์ตะกี้พ่อช่วยต่อยากเหมือนกันครับทุกคน
ยาก
ใช้ได้อยู่ใช้ได้เลย
อะไร
คือมันช่วยมันช่วยเรื่องไอเดียเลยแหละแบบ
ทุกคนตัวนี้จำไม่ได้เลยชื่ออะไร
ให้เราคิดว่าลักษณะอันนี้
ตัวนี้พ่อก็ไม่รู้มันชื่ออะไรนะตัวนี้
หนูจำชื่อแต่สีได้
อ๋อจำชื่อตัวชีสได้
มันอยู่ ชีสมันอยู่ในแก๊งมันอยู่ในแก๊งสปอน
นะดูครับพี่พิมพ์กำลังติดสติ๊กเกอร์อยู่ครับช่วงต่อนี้ต้องใช้ความพยายามสิ่งสูง <laughs> ยากอยู่
ไม่ธรรมดาเพื่อนๆไม่ธรรมดา
ใช่ เห็นเล็กๆอย่างนี้
ต้องใช้นี่ต้องใช้สมาธิ
ใช่
ต้องมีสมาธินะ
โอเค แม่กำลังพยายามอย่างหนักครับตอนนี้
ใช่แม่เริ่มแยกชิ้นส่วน <laughs> แม่ไปทีละ step นะเพื่อนๆ
ครับไม่ธรรมดานะครับสังเกตข้างตัวครับเอามาวางครับอุปกรณ์เสริมครับ
อย่าให้เรา <laughs>
หาคำตอบ
<laughs> อุปกรณ์เสริม
มีผู้ช่วย ตาที่สอง ตาที่สอง
ของพี่พิมพ์ใกล้ความเป็นจริงครับตอนนี้นะใกล้ละเดี๋ยวเสร็จของพี่พิมพ์แล้วเดี๋ยวเราไปต่อของน้องไปช่วยของน้องต่อนะครับตอนนี้
มา แม่แปลงร่างก่อนนะ โอเค
ใส่แว่น
<laughs> น้องบอกต้องใส่แว่นมัน
ใส่แว่น
ใช่มันต้องใส่แว่นไม่ใส่แว่นแย่แน่
อ่ะเดี๋ยวเราขอแว็บอีกแป๊บนึงครับไปต่อตัวนู้นให้ใกล้เสร็จเดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จกันเลยเนาะ
โอเค
เพราะมันค่อนข้างจะใช้เวลาในการต่อนานอยู่เหมือนกันนะครับ
ใช้เวลาเพื่อนๆ สนุกสนุก
โอเคครับ
เสร็จเรียบร้อยนะเพื่อนๆเราก็ต่อเสร็จเรียบร้อยมาดูคือแม่พุทธจะบอกว่า ถ้าเป็นแบบทรงแบบนี้นะของน้องพิงค์นะ ยากใช้ได้เลยทีเดียวอันเนี้ยยากใช้ได้เลยเพื่อนๆต้องดูดีๆนะเวลาต่อ แต่ของพี่พิมพ์อ่ะไม่ค่อยยากเท่าไหร่เพราะว่าของพี่พิมพ์อ่ะมีกำแพงเดียวแบบนี้นะเพื่อนๆแต่ของน้อง
แต่ว่าเล็งสติกเกอร์ยากมาก
แต่ของน้องพิงค์อ่ะมันจะมีเหมือนมันเอามาประกบกันสองกำแพงอ่ะ แล้วต้องประกบกันให้ลงตัวอันเนี้ยจะยากถ้าเพื่อนๆไปซื้อนะ ถ้าได้เซตเนี้ยมันจะมียากนิดนึงมันจะแต่ก็มันท้าทายดีนะเพื่อนๆนี่มีเรือด้วยมีเรือด้วยแต่สนุกนะต่อยากแต่สนุก มันทำให้เราคิดว่าเราอันไหนจะต่อแบบไหนดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ออกมาสวยมากคนยกล้อ พี่หมาพยศนิดนึงพี่หมาพยศ แล้วส่วนของพี่พิมพ์เป็นเรือดำน้ำน้องก็พิงเป็น
วิ่งได้ด้วยนะวิ่งได้ด้วยนะมีล้อมีล้อมีล้อวิ่งได้
มีล้อวิ่งนะ
นี่
นี
มีพวงอะไรด้วยมีพวงอะไร
่ อ๋อพวงมาลัยน้องบอกมีพวงมาลัยหมุนได้ด้วยหมุนได้ด้วย ฮ่า
น่ะ <laughs> พวงมาลัยหลุดครับทุกคน
เดี๋ยวเพื่อนๆเราซ่อมเรือแป๊บหนึ่ง
ซ่อมเรือก่อน
หมุนเราหมุนพวงมาลัยแรงไปหน่อย ให้เข้าล็อกเข้าล็อก โอเคเราซ่อมเสร็จแล้วเพื่อนๆเอาซะตกใจเลยทีเดียวเรือพวงมาลัยเหาะออกจากเรือเลยนะเพื่อนๆ <laughs> นี่เป็นไงคะแล้วแต่ใครชอบเซตไหนนะ และแต่ว่าน้องพิมกับน้องพิงอ่ะโชคดีมากนะเพื่อนๆมันได้ไม่ซ้ำกันไง มันได้ไม่ซ้ำกันซึ่งเราก็จะไม่รู้หรอกว่าข้างในมันเป็นแบบไหนก็ต้องประมาณว่าเหมือนเราเรียกว่าอะไรนะลูกบอลสุ่ม เราเรียกลูกบอลสุ่มเพราะเราไม่รู้ว่าข้างในมันเป็นตัวแบบไหนนะเพื่อนๆเพื่อนๆไปหาซื้อกันได้นะสนุกแล้วก็สวยด้วยเดี๋ยวแม่พุธจะเอาโชว์ในตู้ เราจะเอาโชว์ในตู้มันเป็นของที่แบบตกแต่งตั้งโชว์สวยๆได้ สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
สนุกมากมายแล้วเดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆดูว่าครั้งหน้าเราจะรีวิวอะไรให้เพื่อนๆดูอีกทีนึง ดีไหมคะ พี่บิมจะพูดอะไรบ้างกับเพื่อนๆ
ตอนนี้เราก็ทำ
<laughs> อ่ะ ขำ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 หลุดเฟรม
อ่ะ สำหรับใครนะคะที่อยากซื้อ ทั้งอันนี้นะคะลูกบอลสุ่มนะคะ ก็สามารถซื้อได้ที่ร้าน
ร้านอะไรมิเนโซ ช่วงนี้เขากำลังเซลล์เลยนะเพื่อนๆ เซลล์กระหน่ำ summer sale เลยอ่ะ คือเขาลด 50%อย่าลืมไปดูกันนะใกล้หมดแล้วด้วย ต่อเลย
ตอนนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์
กดไลค์อย่าลืมกดแชร์อ่ะ
อย่าลืม
กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
กดกระดิ่ง ขอบคุณค่ะ
จะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย